เหตุด่วน โจรชายอาวุธปืน บุกปล้นร้านทองที่จังหวัดอุดรธานี ทำท่าทีว่าจะนำทองเข้าไปจำ เจ้าของร้านทองจับโป๊ะแตกได้เป็นทองปลอม ชายที่นำทองไปจำนั้นเกิดความไม่พอใจ เลยบังคับขู่ให้เจ้าของร้านทองนำเงินมาให้ สองแสน บาท เจ้าของร้านทองเกิดไหวพริบทำท่าทีจะไปเอาเงินให้ที่หลังร้าน เลยนำอาวุธปืนขึ้นมาสู้ แล้วก็กดล็อกประตู ทำให้โจรนั้นออกจากร้านทองไม่ได้ โจรไม่มีหนทางหนี ก็เลยปลิดชีวิตตัวเอง โปรดใช้ชีวิตอย่างมีสติ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามไว้นะครับผม จะมีข่าวสารมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับผม ไปแล้วครับ